ครับมาอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเป็นนะครับแจ็คกิลลินนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นปีกซ้ายที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าไซส์แต้มนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ จะคุ้มค่าขนาดไหนนะครับ ก็มาดูรีวิวนะครับ ก็สลับตัวนี้นะครับ เป็นการอัปเดตใหม่นะครับ ผมไม่มีนะครับตัวแบบประเภทนะครับที่จะอัพนะครับ อัพ rank ได้นะครับ มันเอาไปอัพตัวอื่นหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ตัวแจ็คกิลลิตก็ยังไม่สามารถอัพได้นะครับ แต่ว่านะครับ ส่วนมากที่ผมเอาไปใช้งานก็จะเน้นงานในประเภท Manager นะครับ แต่ว่าพวก วี เอส เอ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่านะครับ เป็นตัวนะครับปีกถ้าอัพพลังนะครับ ก็จะกลายเป็น แอล เอ็ม ได้นะครับ เป็นปีกตัวต่ำนะครับ ความสามารถก็ถือว่าดีนะครับตัวนี้นะครับ เป็นปีกที่มีความเร็วแต่อาจจะไม่เยอะมากนะครับสำหรับตัวแจ็คกิลลิตนะครับจะ ส่วนมากจะเป็นพวกปีกทักษะปีก skill นะครับ ฝีเท้านะครับ ก็ถือว่านะครับความเร็วประมาณนี้ก็พอได้นะครับ ไม่เร็วมากแต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะยิงได้จ่ายได้นะครับ เป็นตัว ที่ถือว่านะครับเท้าสามห้านะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ แต่ยืนปีกซ้ายนะครับ ถ้าตัดเข้าในได้จะดีมากๆนะครับ อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จุดเด่นนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าจุดอ่อนนะครับ ถ้า ยิงเท้าไม่ถนัดนะครับสามห้ามันอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ การจบสกอร์นะครับ เอาไปเน้นงาน Manager นะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ การส่งบอลต่างๆนะครับ ถือว่านะครับทำได้นะครับ ปีกที่ส่งบอลนะครับ ส่วนมากเวลาตัดในหรือว่าทำอะไรก็ถือว่าได้ผลนะครับ การเลี้ยงบอลนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ การเลี้ยงลูกการ control ควบคุมนะครับ เวลา speed การเลี้ยงต่างนะครับ ออก skill นะครับ ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ ค่าเกมรับนะครับก็จะต่ำหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนสภาพร่างกายตัวปีกก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับตัวนะครับที่เป็นแบบตัว อ่า เกเรตเบลนะครับ เบลจะดีกว่านะครับ สภาพร่างกายจะดีกว่าปีกนะครับ ก็ความสามารถนะครับ ลูกปั่นนะครับ สามารถทำได้ดีนะครับ เกมบุกนะครับสูงนะครับ เกมรับก็สูงนะครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับ เป็นตัวนะครับ เอามาสร้างงาน แอล เอ็ม ได้นะครับ อันนี้ก็ระบบพวก สาม สี่ สาม หรือว่าอะไรใช้งานได้เยอะนะครับ อันนี้ก็ลองเป็นระบบนะครับ สี่ สาม สาม Attack ให้ดูนะครับ อันนี้จะต่างไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เวลาอัพ skill นะครับ อันนี้ อันนี้เวลาอัพมันจะต่างนะครับ อันนี้ต้องอัพนะครับ เป็น อัพปีกนะครับสองทีนะครับ ก็ บวกมานะครับ อย่างน้อยนะครับ ความเร็วอะไรต่างๆ บวกมา สิบสี่ นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นตัวริมเส้นนะครับ แล้วก็เราจะเลือกได้นะครับว่า เราจะเอาตัวเลี้ยงตัวจ่ายหรือว่าตัวยิงนะครับ อันนี้ก็ สามารถเลือกใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับในโหมด วี เอส เอ แล้วก็ Manager กันเลยนะครับ ก็มาลองทดสอบนะครับในโหมดนะครับ วี เอส เอ ก่อนนะครับ อันนี้ก็ทดสอบการยิงต่างๆนะครับ การยิงการจ่ายนะครับ จะได้ประมาณไหนนะครับ ก็ head to head ผมไม่ได้ทำนะครับ แต่ถ้าผมอัพแรงได้สูงนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับสามารถนะครับขึ้นมา เอฟ ซี ได้แบบสบายๆนะครับ ก็ ไม่ได้ตกไปเยอะนะครับ ใครมีเวลาก็สามารถขึ้นมาได้นะครับ มันจะได้ของเยอะนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ ก็เจอนะครับ ผู้เล่นอาจจะมีแข็งหน่อยนะครับ บางทีก็จะอ่อนหน่อย เราสามารถเล่นได้สบายๆนะครับ อันนี้ก็ เลือกได้นะครับ มาระบบนะครับ สี่ สาม สาม Attack นะครับ ดูนะครับว่าตัวนะครับแจ็คกิลิตจะได้ดีขนาดไหนนี่นะครับ ดูนะครับ ก็จ่ายไปนะครับ ก็ถือว่าได้นะครับ การจบการจ่ายไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่ครับดูนะครับ ยิงนะครับ ยิงได้นะครับ เวลานะครับ ตัวผู้รักษาประตูออกมาบางทีเราก็จะโดนบล็อกนะครับ แต่ว่ายังยิงได้ก็ถือว่าดีมากนะครับ นี่นะครับ ถ้ายิงแบบนี้ก็จะปั่นๆหน่อยนะครับ นี่ครับดูนะครับ อันนี้นะครับโดนตัดไปนะครับ ร่างกายมันไม่แข็งนะครับ โดนจังหวะมันบางทีก็ไม่ไหวนะครับ นี่นะครับ ยิงนะครับ สบายๆนะครับ เหมือนยิงง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นแบบอิเนสตานะครับ ปั่นจะสบายกว่านะครับ ต่อเลสนะครับ ปั่นนะครับ โค้งๆนะครับ มันได้นะครับ ต่อเลสจะเป็นเท้าสี่ห้าแต่เบลก็ นี่นะครับ อันนี้ห้าสี่นะครับ นี่ดูนะครับ ยิงได้นะครับ แจ็คกิลิตยิง ยิงเหมือนอ่าถือว่าได้นะครับ การจบการจ่ายไม่ใช่ปัญหานะครับ ยิงได้จ่ายได้นะครับ ก็จะหมดเวลานะครับ ปั่นนะครับ ลูกสุดท้ายนะครับ ก็สบายนะครับ ผ่านนะครับ ถือว่านะครับใช้งานได้นะครับ ก็อาจจะมีนะครับเรื่องแค่นะครับ เท้าที่ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ อาจจะสามห้านะครับ แต่ว่าอย่างน้อยนะครับ ก็ใช้งานเท้าขวามันจะดีหน่อยนะครับ อันนี้นะครับลองโหมดผู้จัดการดูนะครับ ระบบที่ใช้งาน สี่ สาม สาม Attack นะครับ แท็กติกนะครับ ก็จะเป็นนะครับระบบนะครับเกมลุกเลยนะครับ จะเน้นบุกเลยนะครับ ก็ระบบนี้นะครับ ถ้าบุกได้ก็คือนะครับ มีโอกาสชนะ ถ้าบุกไม่ได้นะก็แพ้นะครับ ไม่เน้นเกมรับเท่าไหร่ แต่ว่าบางทีก็เกมรับก็จะดีนะครับ แต่บางทีถ้าเจอคู่ต่อสู้นะครับ เอ ไอ ดีๆหน่อยนะครับ เราก็สู้ลำบากนะครับบางทีนะครับ ก็หลังจากที่ระบบนะครับมีการนะครับ อัปเดตใหม่นะครับ อันนี้ก็จะมี เอ ไอ มี แบบนี้ให้ดูนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นอีกมิติใหม่นะครับ สวยดีนะครับ ต้องมาดูนะครับว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ในโหมดผู้จัดการทีมนะครับ ดูจังหวะนะครับ ได้บอลนะครับ จ่ายมาครับ ก็ยืนตำแหน่งก็ถือว่านะครับยังยังไม่ลงนะครับ ถ้าเกม นี่นะครับ ไม่ได้วิ่งลงเร็วนะครับ ขยับทีละน้อยนะครับ มาได้โอกาสนะครับ จ่ายบอลเร็วนะครับ เรานะครับ เน้นเน้นทำเกมรุกนะครับ นี่ครับ จ่ายนะครับ หาจังหวะนะครับ จ่ายนะครับ มีโอกาสเราก็ถือว่านะครับทำโอกาสให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็ระบบ Attack นะครับ นี่นะครับ ถ้าผิดนะครับก็โดนเลยนะครับ แต่ว่าเราแก้ได้ก็ถือว่าดีไปนะครับ นี่นะครับ ฝากแล้วนะครับ ยิงนะครับ ได้นะครับนี่ครับแจ็คกิลลิตนะครับ ทำงานได้ถือว่าดีนะครับ ยิงได้นะครับ เป็นปีกซ้ายที่ยิงได้ดีนะครับ นี่ดูนะครับ จ่ายแล้วครับ แล้วก็ รอโอกาสนะครับ จังหวะเดียวนะครับ ก็ถือว่านะครับ ยิง manager ก็เป็นสิ่งที่ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ นี้ก็ถือว่าได้นะครับ ตัวนะครับ ก็ สี่ร้อยห้าสิบ จิ๊กซอว์หรือว่า สี่ร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ บางทีก็คุ้มค่านะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ มันไม่ได้น้อยไปนะครับ โอ วี อาร์ สูงสุดนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ต่างกันไม่มากนะครับ เกือบได้นะครับ เกือบได้ประตูแล้วโดนขัดจังหวะนะครับ ถือว่านะครับเป็นตัวนะครับ แต้มน้อยแต่ว่าใช้งานได้นะครับ บางตัวแต้มน้อยแต่ว่า เอ ไอ ไม่ดีมันก็ลำบากหน่อย แต่ว่า ตัวนี้ก็ถือว่าได้นะครับนี่ครับ ได้อีกประตูแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับ จังหวะนะครับทำเกมนะครับ ได้บอลจ่ายเพื่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนจ่าย กลับมานะครับ ยิงได้นะครับ นี่นะครับ เพื่อนส่งมาคืนนะครับ ยิงนะครับ ทำได้ดีนะครับ ยิงเสาแรกได้เสาสองได้นะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำงานดีเหมือนกันนะครับ ก็ใครนะครับอยากแลกนะครับไม่มีปีกซ้ายนะครับเอาตัวนี้มาทดแทนได้นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นปีกที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ อาจจะดีแล้วแต่ทีมนะครับมันบางตัวมันไม่เหมือนกันนะครับต้องดูนะครับบางตัว มันมี เอ ไอ นะครับที่ ไม่เข้ากันก็ได้นะครับ ก็จะลำบากหน่อยนะครับนี่ได้บอลนะครับ แต่ว่านะครับ เพื่อนนะครับเกือบแล้วนะครับ โตเลสเกือบยิงได้นะครับเกือบได้แอสซิสต์ไปนะครับ แต่ก็ผลงานยังดีนะครับยิงได้สองประตูแล้วนะครับ เป็นตัวนะครับยิงได้จ่ายได้นะครับใช้งาน Manager นะครับ ดีนะครับถ้า วี เอส เอ ก็ได้นะครับเอาเน้นนะครับปีกที่ตัดเข้ามานะครับ ตัดเข้ามายิงนะครับมันจะดีมากๆนะครับ เพราะว่าเน้นนะครับ เท้าขวานะครับ นี่นะครับเกมลุกเยอะนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้บุกเยอะมากนะครับ ถ้าไม่บุกนะครับก็มีโอกาสแพ้นะครับมันจำเป็นนะครับบางทีก็จะใช้งานนะครับ แบบหนักๆประมาณนี้นะครับถ้าบุกเขาได้มันก็จะดีแต่ว่าถ้าโดนเขาบุกนะครับ บางทีเกมรับมันก็ไม่ทันนะครับเวลาเติมมันจะสูงนะครับ นี่นะครับดูจังหวะก็ถือว่านะครับ พอเอาตัวรอดได้นะครับหลายจังหวะนะครับ นี่นะครับยังเซฟได้นะครับ ก็ตัวคาซิยาสนะครับตัวนะครับ ผมเป็นเม็ดสีแดงนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ ก็ได้มานะครับ ตอนเริ่มเกมนะครับมันให้มานะครับ อ่าให้เลือกนะครับ สามสี่ ตัวนะครับผมเอาตัวนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นตัวที่ เซฟเซฟดีนะครับแต่มันส่วนสูงน้อยนะครับสำหรับคาซิยาสนะครับ เป็นผู้รักษาประตูที่ปฏิกิริยาดีแต่ว่าส่วนสูงอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับใครอยากได้ก็ ถ้ามีโอกาสนะครับมีให้เลือกก็เอาได้นะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับ เป็นตัว ตัว โอ วี อาร์ มันน้อยแล้วราคาไม่แพงนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็รีวิวให้ดูนะครับสำหรับ JACK GREALISH นะครับ ใช้งานดีเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจมากนะครับก็น่าจะได้ Man of the Match นะครับ วันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ เหมือนอินเทอร์เน็ตหรือว่าระบบมันจะไม่ดีนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ